สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม เข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ประจำเดือนมิถุนายน ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เดือนหน้า เดือนมิถุนายนนะคะ หยิบได้ ไพ่ความรักขึ้นมาก่อนเลย แสดงว่า ความรักจะเด่นนะ อ้าว นะคะ ก็ เราเปิดไพ่ครบทั้ง10ใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่แต่ละใบมีความหมายยังไงค่ะ ไพ่ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ มันในรูปมันจะมีครอบครัวมีความสุขนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงก็คือเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของความรักนะคะ ก็ถ้าเรื่องความรักนะคะ ถ้ามีอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเนาะ ยังไงก็กลับมาหากันอยู่ดีนะคะ ก็บางคนนะคะ ถ้ามีครอบครัวแล้วก็มีลูกแล้ว ให้นึกถึงลูกนะคะ การให้อภัยดีที่สุดเนาะ ถ้าเรายังนึกถึงทิฏฐิตัวเองนะคะ เราก็จะไม่ได้แบบมีความสุขกับความรักอะนะคะ ตัวนี้เนาะ รักกัน นานอยู่นะคะ ตัวนี้หรือว่าอาจจะได้ไปเที่ยว นะคะ ไปแบบแล้วมีความสุข นะคะ ร่ำรวยเฟื่องฟู ใบแรกนะคะ ใบที่2นะคะ ไพ่จัสติน เหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป เป็นไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะ ตัวนี้เนาะ มีก็คือ อาจจะถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการเนาะ มีโอกาสได้ก้าวหน้านะคะ มีโอกาสได้ก้าวหน้าเนาะ แต่ไพ่ตัวนี้มันเป็นไพ่ของความยุติธรรม อาจจะมีโอกาส มีแบบได้ไปติดต่อ หน่วยงานราชการนะคะ ตัวนี้ไพ่แห่งความถูกต้องด้วยนะ อาจจะนึกถึงพวกพ้องตัวเองเยอะเหมือนกัน นะคะ ก็ ถ้าเราได้มีกรณีแบบไปขึ้นศาล ถ้าเราผิดก็จะว่าไปตามผิด ถ้าเราถูกก็จะว่าไปตามถูก ก็คือจะได้รับความยุติธรรมด้วย ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นคนที่แบบ มีทิฐิอยู่บ้างนะ เท่าที่ดูนะคะมีศักดิ์ศรี เป็นคนมีศักดิ์ศรีในตัวเองเนาะ ตัวนี้นะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ เป็นผู้หญิงนั่งเป็น Empress นะคะ ถ้าคนที่มีครอบครัววางแผนนะคะ วางแผนว่าจะตั้งครรภ์หรืออะไรต่างๆ โอกาสจะมีสูงนะคะ เป็นผู้หญิงที่ถ้าเป็นผู้หญิงมั่งมีทรัพย์สินนะคะ แต่ว่าต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อย ถ้าผู้ชายนะคะ ผู้ชายได้ไพ่ใบนี้ก็ นารีอุปถัมภ์หรือบางคนมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงนะคะ เหน็ดเหนื่อย หน่อยนะ แต่ว่าถ้าทำงานนะคะ เกี่ยวกับ พืช สวน ของกินแป้งอะไรต่างๆเนี่ย แง่บวก นะคะ ตัวนี้ ไพ่ใบที่4นะคะ ไพ่ใบ Judgment พื้นฐานที่ส่งเสริมดวงหรือว่าอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ เป็นไพ่เขาเรียกว่า ช่วงนี้มันจะเหตุการณ์นิ่งๆนะคะ ไพ่แห่งไพ่เวรไพ่กรรม เขาเรียกว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ให้เร่งทำความดีแล้วกันนะคะ อย่างที่บอกไป ตอนนี้ก็อาจจะมีบุญเก่ากรรมเก่าที่ทำมา เราก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะคะ แต่ถ้า บุญเหล่านั้นมันหมดไปนะคะ มันอาจจะส่งผล มันก็จะเข้าทางกับตัวนี้ก็คือใครทำดีกับเราก็ เขาเรียกว่า ได้ดี ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วตัวนี้นะคะ นิ่งๆ ไม่มีอะไรมาก เป็นช่วงเวลาที่ ไม่มีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะ ใบที่5 ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ ถ้า แล้วก็หมายถึงอดีตที่ผ่านมาด้วยนะ ถ้าในอดีตนะคะ ในอดีต ถ้าคุณมีโอกาสได้ เขาเรียกว่าควักกระเป๋า อาจจะแบบได้ควักกระเป๋าจ่ายเงินก้อนใหญ่ เป็นการ ขาดทุนเจ๊ง ถ้ายังไม่เกิดนะ ยังไม่ควรลงทุน อะไรกับใคร ถ้าคิดจะเริ่มทำนะคะ ไม่ควรให้ใครยืมเงินด้วย จะเสียทรัพย์ด้วยนะคะ เป็นหนี้ศูนย์ไม่ได้คืน มีเหตุต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็น ถ้าผ่านไปแล้วก็ถือว่า ถ้ามันผ่านไปแล้ว แต่มีคนมายืมเงินคุณนะ โอกาสได้คืนก็ยาก หรือว่าถ้าลงทุนทำอะไรไปแล้ว ถ้ามันมีแววแบบว่า ไปรอดไม่รอดแหละ ก็ต้องทำใจอะเนาะ ช่วงนี้หรือระวังข้าวของเสียหายปรักหักพัง นะคะ ไม่ ถ้าคิดกำลังจะเริ่มลงทุนกับเพื่อนนะ หยุดไว้ก่อนนะคะ เรื่องเงินนะ มันจะ มาลิงก์กับตัวใบที่7นะคะ เดี๋ยวจะดูคู่กันเลยนะ เพราะว่าใบที่7มันก็จะบอกว่าให้ระวังเสียทรัพย์สินนะคะ มี ถ้าผ่านไปแล้วอะดี แต่ถ้ายังไม่ผ่านไปนะคะ ก็ระมัดระวัง บางทีของเสียหายนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ผู้หญิงก็ช่องท้องนะคะ ระวังมีท้องแล้วแท้ง เนาะ ผู้หญิงนะคะ หรือเป็นคนที่มีโรคประจำตัว รักษาหายยาก นะคะ หรือบางคนเป็นความหวานเบาหวานความดันต่างๆนะ ใบที่5กับใบที่7นะคะ จะดูไปพร้อมกันเนาะ เพราะว่ามัน ข้อมูลตัวไพ่อะมันจะเชื่อมโยงกันนะคะ ใบที่6ตัวเหตุการณ์ในอนาคต นะคะ ใบนี้ เป็น ความอุดมสมบูรณ์ นะคะ คืออาจจะ เขาเรียกว่าถ้าอยู่กับพืชไร่ของกินน่ะจะเป็นแง่บวกนะคะ ตัวนี้ เนาะเป็นแง่บวกนะ มี ความรักในครอบครัวด้วย เหมือนครอบครัวและอบอุ่น มีคนให้ความรักคุณอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องโหยหาจากใครแล้วนะ ครอบครัวเราดีที่สุด นะคะ ใบที่8นะคะ ข้ามมาใบที่8นะ เพราะว่าใบที่7เราดูไปแล้วนะคะ ถ้าทำธุรกิจ Import Export ด้วย นำเข้าส่งออกด้วย ก็จะดี ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับต่าง ประเทศต่างชาตินะคะ ดีนะคะ มีคนคอยช่วยแนะนำอยู่ ไม่ได้ตัวคนเดียว นะคะ มีคนผู้หลักผู้ใหญ่นะ ถ้าได้ติดต่อกับต่างชาติอ่ะ จะเป็นผลดีเป็นแง่บวก นะคะ ไพ่ใบนี้ ตัวนี้นะ ถ้าทำงานแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเริ่มลงทุนนะคะ ถ้าเริ่มลงทุนน่ะ ก็อาจจะรอไปก่อน อย่างที่บอกไปนะคะ ใบที่9 ความคิดภายในใจนะคะ สเตรงเป็นผู้หญิงอยู่กับสิงห์ ผู้หญิงนะคะ ที่หยิบได้ใบนี้เนาะก็เหนื่อยนะคะ ต้องเขาเรียกว่าทำเหมือนผู้ชายอ่ะ แข็งแกร่ง ถึกบึกบึน นะคะ ผู้ชายทำยังไงเราทำยังไงได้เราก็ทำอย่างนั้น บางคนก็เรียนเหมือนผู้ชายเลย หรือแบบอยู่ในแก๊งผู้ชายนะคะ ทำงานก็ลุยๆ เหนื่อยด้วยตัวเอง แต่ก็จะประสบความสำเร็จเป็นใหญ่เป็นโต อย่างที่บอก ถ้าผู้หญิงหยิบไพ่ใบนี้ได้ก็ดีนะคะ ผู้ชายหยิบไพ่ใบนี้ก็เกรงใจผู้หญิง หรือว่าดวงนารีอุปถัมภ์อย่างที่บอกไป นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์กับผู้ชายนะ ผู้ชายเห็นก็ชอบนะคะ คือถ้ามีแฟนนี่ก็เป็นผู้นำในครอบครัวผู้หญิงนะคะ ผู้ชายเป็นผู้ตาม แต่อนาคต ประสบความสำเร็จนะ แต่เหนื่อย นะคะ ใบที่10นะคะบทสรุปเหตุการณ์ทั้งหมด มีความคิดนู่นนี่นั่นในสมองเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นชอบทำอะไรลุยๆอยากทำอะไรที่ตื่นเต้นและท้าทายนะคะแต่ก็จะเผชิญ กับปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้างแต่มันก็จะผ่านไปได้นะคะแต่ว่าก็เหนื่อยอดทนนะคะระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเอง นะคะเรื่องเกี่ยวกับพวกอย่าใจร้อน นะคะให้ใจนับแบบ นับ1ถึง100ไม่พอให้นับ1ถึง1000ไปเลยอย่างเงี้ยอยากเดินทาง นะคะชอบเดินทางพบปะพูดคุย นะคะ หรือเขาเรียกว่า ถ้าทำเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกขนส่งนี่ก็ดีเหมือนกันนะอย่างที่บอกไปนะคะ บางทีเขาเรียกว่า มิตรภาพนะเข้ามาก็ดูด้วยนะคะว่าเขาจะเข้ามา ในแง่ไหนเนาะเพราะว่าดวงของคุณนะอาจจะมี คนที่แบบเข้ามาแบบไม่หวังดีอะ เนาะ สรุปนะคะ เรื่องสุขภาพก่อนให้ระวังนะผู้หญิงนะคะเรื่องช่องท้องถ้ามีท้องแล้วก็ให้ระมัดระวังเนาะบางทีเราอาจจะแท้งได้ง่ายนะคะ คุณผู้หญิงก็เหนื่อยหน่อยนะ จะประสบความสำเร็จเรื่องงานอยู่ นะคะ แต่ต้องทำด้วยตัวเอง ก็ จะมีคนปรึกษาได้บ้างแหละนะคะแต่ว่าปรึกษาแล้วก็เราก็ต้องลงมือทำเองซะส่วนใหญ่นะคะถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ อะไรเรื่องเงิน นะคะเรื่องเงินเนาะไม่ควรลงทุนนะคะ ไม่ควรลงทุน อะไรแล้วก็ ไม่ควรให้ใครยืมเงิน นะคะตัวนี้เนาะไม่ควรให้ใครยืมเงิน ความรักครอบครัวดีนะ คะ ระวังมีทะเลาะเบาะแว้งปากเสียง แล้วก็เกี่ยวกับ อาจจะถ้าไม่ทำงานราชการด้วยนะระวังพวกคดีความถ้าสมมติว่าเราจะมีคดีความใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปอ่ะมันจะมีไพ่ของใบความยุติธรรมนะคะ ก็ ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะถ้าถูกก็คือ ถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิดเนาะตัวนี้นะคะ ใครทำอะไร กับเราไว้ก็จะได้รับสิ่งนั้นช่วงนี้ไม่ได้แบบว่ามีอะไรตื่นเต้นมากมายนะคะอยากทำอยู่แต่ว่า มีแค่ความคิดแล้วเหมือนก็พักไว้ก่อนนะคะ ให้หมั่นสร้างทำความดีไว้นะคะ สร้างกรรมดีไว้ดีกว่าเนาะ โดยทั่วไปนะคะก็อย่างที่บอกอะเสียทรัพย์โดนคดโกง นะคะสำหรับ ชาวราศีกรกฎเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ